สวัสดีครับนักเรียนครับ นักเรียนมาทำอะไรวันนี้ มา ทดสอบจินตคณิตใช่ไหม ครูคิดว่าไม่ใช่เรื่องของการแข่งขัน นะครับ เป็นการทดสอบทดสอบอะไร ทดสอบกับตัวเราเอง
ง่วงหรือยัง อยากได้รางวัลเอามือลงครับพร้อมครับตัวตรง ไหนอยากจะบอกโจทย์เด็กๆสักนิดหนึ่งไหนๆก็มาถึงนี่แล้วยังไม่มีโอกาสได้ดูความสามารถของเด็กแบบเต็มตาสักนิดหนึ่งพร้อมนะครับเซตศูนย์
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันจินตคณิตชิงแชมป์ภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนผดุงราษฎร์จังหวัดพิษณุโลก
เข้าที่ ระวัง ลง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
8.04 บวก 9 ลบ 7 บวก 5 ลบ 6 บวก 8
6 บวก 9 บวก 4 บวก 1 บวก 7 บวก 5 บวก 5 บวก 8 ลบ 5 บวก 8 บวก 1 ลบ 9 เขียนคำตอบ โชว์คำตอบขึ้นมา โชว์คำตอบขึ้นมา คำตอบข้อนี้คือ 40 ครับ ตบมือหลักสิบนะครับพร้อม 41 บวก 81 บวก 21 บวก 55 ลบ 55 เขียนคำตอบครับ โอเคโชว์คำตอบขึ้นมา คำตอบข้อนี้คือ 140 43